ฉันจะมาทำไม้กอล์ฟเหมือนเราเป็นแบบแฮร์รี่ที่กำลังจะมาเลือกไม้กายสิทธิ์ว่าแบบไม้อันไหนมันเป็นของเรา แต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่คนเลือกไม้หรือเปล่า ไม้อาจจะเป็นคนเลือกเรา ทุกคนวันนี้จะแข่งกับตีนานะคะ ถ้าใครแพ้จะถูกจับกดน้ำ
ตีไงอ่ะสอนหน่อยสอนหน่อย
เวลาตีนะคุณตีนา เออ เย้
หยุด
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ใน YouTube ของ AomSushar นะคะ ทุกคนคือออมไม่ได้มาถ่าย YouTube นานมากอะลืมกันไปหรือยัง
นี่เคอะเขินแล้วนะ เป็นช่องตัวเองไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
เธอวันนี้ฉันจะมาทำไม้กอล์ฟตอนนี้ฉันเป็นนักกีฬากอล์ฟท่านหนึ่งแล้ว
นักกีฬากอล์ฟต้องมีอะไรบ้าง
ต้องมีชุดสวยๆแบบนี้ <laughs> ต้องมีไม้กอล์ฟต้องมีถุงกอล์ฟต้องมี skill ของนักกอล์ฟเราไม่มีคือต้องเล่าให้ฟังว่าเพิ่งเริ่มเรียนมาประมาณ สองสาม เดือนก็ยังไม่ค่อยเก่งค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนใครที่กำลังดูอยู่นะและเป็นนักกอล์ฟเนี่ยต้องหยุดดูเลยเพราะว่าออมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำไม้กอล์ฟที่เหมาะกับตัวเองเธอฉันเป็นสาว size mini อะแล้วไม้กอล์ฟที่ฉันซื้อแบบทั่วๆไปอะบางทีอะทำไมมันยาวกว่าตัว คือเรารู้สึกว่าแบบทำไมซ้อมเท่าไหร่มันก็ไม่เก่งอะซ้อมเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าทำไมยังตีไม่ได้หรือเราจะต้องมา up skill ตัวเองด้วยการหาไม้กอล์ฟที่แบบมันเป็นไม้กอล์ฟของเราเองเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แบบ
มีไม้คทาวิเศษเป็นของตัวเอง
ใครที่แบบอยากรู้ว่าการ fitting ไม้กอล์ฟทำไงอะดูคลิปนี้เลยนะแต่เป็นนักกอล์ฟก็ต้องมี skill การถือถุงกอล์ฟนะคะนี่ค่ะนี่เป็น โอ๊ยเขาแบกอย่างนี้ใช่ไหม
ฟ้าไปสอนพี่ซิว่าจะแบกยังไง
น้องสาวเป็นนักกอล์ฟนะคะน้องสาวเคยแข่งกอล์ฟมาก่อนแบกอย่างนี้หรอแล้วพี่ผิดตรงไหนอะ
พี่ออมแบกอย่างนี้
จะพาไป fitting ไม้กอล์ฟของแบรนด์ Ippon นะคะแบรนด์นี้ดีมากเป็นแบรนด์มาจากประเทศญี่ปุ่นทุกคนอยากได้ไม้กอล์ฟของเขามากก็เลยจะลองให้เขา fitting ว่าเราเนี่ยจะใช้ไม้แบบไหนไป เอาจริงนะตีกอล์ฟเพราะอะไรแฟนตีฉันตีด้วยเดี๋ยวไม่มีกิจกรรมทำด้วยกัน ฮัลโหลพี่คิงค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คือพี่คิงนะคะพี่พี่คิงเป็นช่างทำไม้กอล์ฟอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Ippon นะคะพี่คิงอยากให้พี่คิงแนะนำออมหน่อยออมซ้อมแบบอาทิตย์หนึ่งสามวัน
ครับ <laughs> ครับ
คือพอเรียนไปครั้งที่สิบยี่สิบอะเพิ่งรู้ว่าการตีโดนแล้วเสียงแบบอ้ออย่างเงี้ยมันคืออะไร <laughs> เริ่มมีพลังใจแล้วพี่แอมบอกว่าพี่มาที่นี่ก่อนเราออมถามนิดนึงว่าไม้ธรรมดากับไม้ที่
ได้ครับ
personal แบบเนี้ยมันต่างกันยังไงคะ
ในไม้ที่เป็น Custom Order เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เป็นตัวเราเองได้ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราพัฒนาเรียนสนุกแล้วก็พัฒนาไปได้เร็วครับ
คือออมอ่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กแล้วออมว่ามันมีปัญหาค่ะเวลาออมไม่รู้ออมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันไม่พอดีอ่ะ
ครับ
เพราะว่าคนทั่วๆไปอาจจะสูงแบบร้อยห หกสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบสี่อย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม้ที่มันสั้นกว่าหน่อยอาจจะดี
ใช่ รวมถึงการที่เรา fitting ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เราจะดูแลให้จนกระทั่งได้ของที่ถูกใจ
พี่คิงพาทัวร์หน่อยได้ไหมคะ ในร้านมีโซนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ร้านนี้นะครับ ชื่อ The Golf Class นะครับ มีโชว์รูมกับเป็นห้องเวิร์กช็อป โชว์รูมเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ของ a p o n ตรงนี้ถ้าจะเป็น Product Line ของ a p o n ครบเลยทำตั้งแต่ Driver จนถึง Product สุดท้ายคือ Putter เลย ตอนนี้เรียกว่าเป็น Full Line แล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นถุงกอล์ฟคอลเลคชันใหม่
มีถุงกอล์ฟด้วย มีร่มมีหมวกใดๆเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับนักกอล์ฟที่เพิ่งเริ่มตีกอล์ฟเลยนะ
ครับ
ควรจะทำไม้ custom แบบนี้หรือว่าใช้ไม้สำเร็จรูปไปก่อน
ถ้าเราเลือกในสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะดีไปก่อนแล้วเนี่ย ผมว่ามันครั้งเดียวแล้วมันจบ หรือว่ายังไม่รู้อะไรเลยเดินเข้ามามาคุยกับช่าง fitter ของเราก่อนก็ได้ว่าอยากจะเล่นกอล์ฟแล้วเป็นแบบนี้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเอาจริงๆมันเป็นการเล่นคนเดียว
ค่ะ
ไม่มีใครคบเราเราก็เล่นกอล์ฟได้
เฮ้ยเหมาะกับเราอะอ่ะหนูพร้อมแล้วค่ะพี่คิงเราไป
ไม่มีเพื่อน ครับป่ะ
fitting กันดีกว่าค่ะ
ครับ
พร้อมแล้วค่ะอุ้ยห้อง simulator แบบน่าใช้มากเลยอ่ะพี่คิง
ในห้องนี้ครับเราก็จะมีเครื่องของ จี ซี Cross ซึ่งตัวนี้ก็จะวัดในเรื่องของ Swing Speed เพื่อที่จะเลือกก้านกับเลือกไม้ให้เหมาะสมกับตัวนักกอล์ฟเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
ฉันรู้สึกเหมือนเราเป็นแบบแฮร์รี่ที่กำลังจะมาเลือกไม้กายสิทธิ์ว่าแบบไม้อันไหนมันเป็นของเรา
<laughs>
แต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่คนเลือกไม้หรือเปล่า ไม้อาจจะเป็นคนเลือกเรา
วันนี้เราวอร์มกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมเริ่มจากไม้เบาๆก่อนไหลบ้าง
ถ้าเบาที่สุดนี่จะทำมาจากวัสดุอะไรคะ
กราไฟต์ก้านกราไฟต์
เบามาก เบาเหมือนตะเกียบเลยค่ะ
<laughs> น้ำหนักก้านกับน้ำหนักคนตีนักกอล์ฟเองเนี่ยอาจจะต้อง balance กัน
ต้องมี feel กับไม้ไงถ้างั้นเราจะเล่นไม่สนุก
ต้องมี feel กับไม้
ก็คือมาถึงขั้นตอนแรก พี่คิงจะให้เรา warm ก่อน warm จนกว่าเราจะเข้ากับไม้ที่
เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยเขาพูดออกมาแล้ว
ครับ
แล้วเวลาที่เราเหนื่อยมันเป็นช่วงที่เราไม่มีแรง เพราะช่วงที่เราไม่มีแรงเราจะรู้ว่าเราจะเหมาะกับไม้ไหน นี่เราจะ warm ก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กที่ตีง่ายที่สุดนะครับของ
ค่ะ
a p o n นะครับ เป็นรุ่น อี เอฟ ศูนย์ สอง ไอ ดีไซน์ออกมาให้มีหน้าเหล็กที่ยาว Pocket Cavity ซี จียู
ค่ะ
ต่ำมีน้ำหนักปรับได้ ปรับให้น้ำหนักมันหนักเบาได้ในอนาคตนะครับ
อ๋อ แต่ใบมันดูกว้างนะคะ
ใช่ครับไปหน้าใหญ่
มันดูแบบว่าเฮ้ย มันต้องตีโดนแล้วแหละ
เดี๋ยวผมใส่ก้านให้คุณออมลองดูเป็นก้านของ a p o n เองนะครับ น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กรัม
สีเนี้ยสวย ออมไปเล็งมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อจะลองดูว่าคุณออมจะใช้ความยาวเท่าไหร่
มาลองตีกัน
ก็คือความยาวในเหล็กห้านะครับ จะเริ่มต้นที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นคุณออมจะต้องจับ
จับสั้นนิดนึง
สั้นลงมา
การมา fitting ไม้เพิ่งรู้ว่ามันเหมือนเข้าแบบร้านตัดสูทตัดเสื้อที่แบบมันต้อง fitting สรีระไม่ว่าจะแขนข้อมือความสูงเราซึ่งแบบเออว่ามันมีผลจริงนะทุกคนก็คือแนะนำว่าถ้าใครตีกอล์ฟเนี่ยลองมา fitting ไม้ดูนะคะอาจจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับเราแล้วเราแบบตีมันได้ดีขึ้นอะมาจะลองแล้วนะ
คุณออมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ไมล์ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเอปอนตัวนี้น่าจะแข็งไปหน่อย
อ่ะเรามาลองดู
จะรู้สึกว่าเดี๋ยวลอง flex อ่อนลงดู
ยืนไม่อยู่ด้วยนะ
ถูกแล้วถูกแล้วเอาขาไปข้างหน้าเมื่อกี้ถูกแล้วครับ เยี่ยม
ทำไมรู้สึกว่าตีไกลขึ้นวะไม้อันไหนจะเลือกฉัน
อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นก้านเบาเหมือนกันครับ
โอเคค่ะ
เยี่ยม อยากจะให้ดูตีง่ายขึ้นนะครับผมจะเปลี่ยนน้ำหนักให้มันเบาลง
เหมือนมีน็อตถอดเข้าถอดออกด้วย
ใช่ใช่ครับปรับได้
โอเคเรียบร้อยใช่ไหมคะอย่างนี้พี่พี่คิงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหนูจะตีไม้อันไหน
เรียบร้อยครับอ่ะ แนะนำว่าเอาก้านที่เบาก่อนนะครับแล้วก็มีเฟล็กช่วยหน่อยคืออันนี้ผมว่าน่าจะดี
โอเคขอบคุณพี่คิงมากค่ะวันนี้อันนี้คือเราได้ไม้หน้าตาแบบนี้ไปนะคะนี่ไม้นี้เลือกเราทางช่างก็จะทำให้เลยใช่ไหมคะถือว่า
ยินดีครับ อะไรอย่างเงี้ย ครับใช่เดี๋ยวผมทำให้เอง
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่คิงได้ตอนเย็นเลยเนาะ
ครับครับ ได้เลยครับส่งได้ภายในหนึ่งวันแล้วกันนะครับ
ได้ โอเคขอบคุณค่ะใครอยากมา
ครับ
fitting ไม้กับเอปอนนะคะหรือว่ากับพี่คิงนะคะก็สามารถทำ booking ล่วงหน้าก่อนได้เนาะ
ได้ครับ
นี่ขอบคุณพี่คิงนะคะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปออกรอบเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทุกคนกระเป๋ากอล์ฟใบใหม่ของออมสีฟ้าสดใสนะคะขอดูไม้ของเราหน่อยนะโอ้ยนี่ cover สีเดียวกับกระเป๋าด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นแบบที่เรา fitting กันแล้วก็พี่คิงบอกว่าน่าจะเป็นไซส์นี้แหละที่เหมาะกับออมนะคะรุ่น อี เอฟ ศูนย์ สอง ไอ นะคะเดี๋ยวเราไปลองใช้จริงกันดีกว่าวันนี้ทุกคนตอนเย็นออมมีนัดออกรอบด้วยไม้กอล์ฟไม้ใหม่ของออมนะคะออมนัดเพื่อนสนิทเอาไว้คนหนึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ออก YouTube ออมบ่อยมากเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นใครแต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละเพื่อนน้อยอะโอเคไปเจอกันที่สนามค่ะเดี๋ยวไปออกรอบกัน มาเรามาออกรอบกันแล้วค่ะเธอฉันได้ไม้ใหม่มาแล้วนะเดี๋ยวฉันจะไปโชว์เธอตรง tee off
อ่าเดี๋ยวดูคนโชว์เขาบอกว่าเขาเรียนมา ยี่สิบ ชั่วโมงกับโปรอิงคนสวยโปรอิงเดี๋ยวเราจะได้เห็นวันนี้นะคะ
เดี๋ยววัน ทุกคนวันนี้จะแข่งกับติ๊นานะคะกติกาก็คือถ้าใครแพ้จะถูกจับกดน้ำ
น้ำอะไร
น้ำนี่ <laughs> คือเวลาเราซ้อมจริงๆอ่ะมันจะตีโดนแต่เวลามาออกรอบทีไรอ่ะตีไม่ค่อยโดนลูกอ่ะ
ไม่เอา อ่าเดี๋ยววันนี้มีดูดูออมเขาจะโชว์
แข่งกันเลยไปเจอกันตรง tee off แคดดี้สนามนี้สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วถ้าหนูตี hole in one ได้ที่นี่เขามีรางวัลอะไรให้ไหมคะ ให้เลือกแคดดี้หนึ่งคนไปเลี้ยง นี่คือรางวัล ต้องเลี้ยงทั้งก๊วน เออ หนูเลี้ยงอะไรก็ได้ถ้าหนูตีได้อะ <laughs> คนนี้นะคะเป็นโปรอิงนะคะ สอนเอามานานมากมันจะดูว่าผลงานของโปรอิงเป็นยังไง
คนแรกของกลุ่มนี้ที่ตีลูกแรกครั้งแรกจับตาดูให้ดีๆ AomSushar นะคะโปอิงก็โปอิงเถอะวันนี้
เออ ของเธอโปรอะไร
โปตุกโปตุก
ลงน้ำเลย เฮ้ย ไหนอะ
เอ้ยอยู่ขอบอยู่ขอบ
โอ้ยเก่งอ่ะ ก่อนหน้านี้คือฝนตกหนักมากทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว ฟ้าเป็นใจ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปนู่นเลย อุ้ยนี่ไงลูกอม
เออเออ
ไม้ของอีปอนค่ะ
ไหนเอามายืมดิดีจริงว่ะ
เอ้ ย เธอเธอสวยไหม
ไม้ใหม่สีเข้ากับเธอนะมันน่ารักมันเป็นแบบพาสเทลสีฟ้าฟ้าเข้ากับเธอ
เออฉันชอบสีนี้มากแล้วเธอจับดูดิมันเบาป่ะมาก
แต่มันมันเบานะเราจะให้เกียรติออมให้ออมเปิดไม้ตัวเองก่อนเพราะเขาเพิ่งได้มาเช้านี้
ได้แล้วเดี๋ยวเธอลองไม้ฉัน
เอออ่ะไป
เอาจริงๆป่ะไม้น่าจะมีศักยภาพมากกว่าเรา
เอ้ยตีไงอ่ะสอนหน่อยสอนหน่อย
เวลาตีนะคุณตินายกตามวงสวิงแล้วเวลาที่เธอตีลงไปอ่ะ
เอออ่ะ เออ
เธอกดลงไปแบบนี้ให้สะโพกเธออ่ะชี้ไปที่ลูกแบบนี้
เออ อุ้ย
เฮ้ยเป็นไงชอบป่ะ
เสียงเพราะมากเอากลับบ้านเลยได้ไหม
ชอบป่ะ ลองใช้ไม้นี้
เออ
เป็นไงเบาป่ะ ดีมากพี่ออเบาวิ่งละ เฮ้ย
เออ
แรงเชียร์เยอะเยอะมาก เอ้ยเอ้าไม่มีใครจดสกอร์เลยเหรอ
ก็บอกแล้วระดับเรา
ปะ เธอเริ่มเล่นกอล์ฟตอนไหน
เกือบสิบเป็นสิบอะแต่ว่าฉันเรียนปีละหน่อยเรียนปุ๊บพอเหล็กเจ็ดปุ๊บกำลังจะขึ้นไม้อื่นเลิกแล้วก็เริ่มใหม่ทุกปีไปแล้วไม่เคยออกรอบเพิ่งมาออกตอนประมาณปีสองปีที่แล้วเนี่ย
ฉันตั้งใจจะเล่นเมื่อปีที่แล้วฉันก็ซื้ออุปกรณ์เอาไว้แล้วฉันก็เพิ่งมาเรียนหลังจากนั้นน่ะอีกหนึ่งปีอะทิ้งไม้กอล์ฟไว้อย่างนั้นน่ะหลังๆพี่แอมเขาแบบฮิตตีกอล์ฟฉันก็เลยแบบเหมือนมีคนที่บอกว่า
เออ อืม
เออต้องไปเล่นด้วยกันต้องตีให้ได้
ไงก็เลยแบบฝึกแล้ว
เออ แล้วพี่แอมว่าไง
คำถามแรกเลยเคยเล่นกีฬาอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะเออ
เออ
นี่ก็บอกว่าไม่เคยเลยค่ะเขาบอกว่าอ๋อไม่น่าล่ะ
เออ ตอนแรกออกรอบมันก็กดดันหลังๆมากับกวนเพื่อนมันสนุกไงมันแบบ
ได้เมาส์ได้คุยได้อะไรแล้วก็แบบ
ไม่ได้จดสกอร์อะนั่งเมาส์
เออ ไม่ไม่สนสกอร์แล้ว
อีกอย่างเวลาคนไม่ค่อยรู้เนาะเวลาไปออกรอบครั้งแรกกับพี่สาวเขาจะบอกว่าใส่เสื้อเสื้อมีปกมาสนามกอล์ฟแต่งตัวดีๆผู้ชายก็ใส่ขายาวอะไรเงี้ยผู้หญิงใส่กระโปรงใส่เสื้อมีปกอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเวลาออกรอบแล้วก็ไม่ใส่กางเกงยีน
อ่าดี อ่าใช่ กางเกงหูรูดก็ไม่ได้หรออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
หูรูด เออ มันเป็นกติกามารยาทอะแต่เวลาไปไดฟ์อะส่วนใหญ่จะนะแบบทำงานเสร็จอะใส่กางเกงยีนเงี้ยไปซื้อที่สนามไดฟ์เขามีขายไง
มัน กติกาเออ อ่าอ่า
เสื้อเสื้อผ้ากอล์ฟก็คือช้อปปิ้งทุกรอบ
ฉันเหมือนกันบางทีลืมกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีเราไม่รู้เราอยู่จุดไหนไงเราก็อยาก่ไปได้เราก็ไปเลยชุดก็ไม่พร้อม
ใช เธอเวลาฉันไม่รู้จะทำอะไรนะฉันพกไม้กอล์ฟไว้หลังรถทำงานเสร็จหรืออะไรเสร็จว่างๆก็คือจะหาสนามใกล้ๆละแล้วก็ไปไปคนเดียวอะไรเงี้ยไปไดฟ์เออ
อืม อืม เหรอ ไปคนเดียวเลยเหรอ
ใช่บางคนอ่ะคนคิดว่าเฮ้ยมันตีง่ายมันจับไม้มันก็แค่แค่เนี้ยแต่จริงๆอ่ะ
เออ
มันทุกส่วนของร่างกายแบบจิตใจด้วยอ่ะ
วันไหนแบบคิดเยอะคิดมากมีอะไรในหัวเยอะอะตีไม่โดนเลยนะ
ใช่ต้องเป็นกีฬาที่ห้ามคิดมาก
จริงห้ามตั้งใจเยอะด้วยนะ
ตั้งใจแล้วตัวมันเกร็งพอเกร็งปุ๊บมันมันล็อกไปหมดเลยไงมันตีไม่ได้แต่วันนี้เราตีกันมินิอ่ะแบบ
ใช่ไหม อืม
สนุกสนุกเก้าหลุมพาสาม
แต่ถ้าแพ้เอาโดนเอาหัวกดน้ำจริง
ใช่กดหัวโปสิกดหัวโปสิกดหัวโปสิ <laughs> พูด
ๆเฮ้ยมันคนอย่างนี้เหรอ
พูดเล่น
ดูหน้าโปดูหน้าโป
โปเคยเล่นน้ำแถวนี้ป่ะคะ
จริงเหรอคะ โอ๊ย
เริ่มสงสัย
โอ๊ยเจ็บซี่โครงนักกีฬาบาดเจ็บ
หายไหมหาย
ไม่ได้เรียนนะ เคยเห็นไหมพรสวรรค์อะ
นี่ไม่ได้เรียนเหรอเดี๋ยว
ทุกวันนี้ซ้อมอยู่บ้านคืออะไรรู้ป่ะ Nintendo Switch ตีกอล์ฟสนุกมากฟู้แก
อ่า มีหน้าล่ะ วันนี้มันฟ้องแล้วว่าเธอควรจะมาออกรอบ
ใช่ เฮ้ย
ลูกด้วยท่าเก็บลูก เอามาแล้ว
เนี่ยคือชอบดูคลิปนักกอล์ฟอะแล้วเวลาที่เขาแบบตีลงแล้วเขาทำมืออย่างเงี้ยคือโคตรเท่เลยอะ
ทำมือไงนะ
แล้วนี่ก็เลยไปฝึกทำมืออย่างงี้เว้ย แล้วไม่ไม่เหมือนอะ
เนี่ยเราจะมาตัดสินที่ลูกนี้แหละลูกสุดท้าย
ใช่หรอ
ก็เพราะว่าออมปวดไหล่ไง
เธอพัดมันไม่ได้อย่างนี้มันแค่เบาๆ
ไม่ใช่ driver อะไรมันจะยากแล้วเพราะว่าตอนนี้อุบัติเหตุนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาแข่งกันอันนี้เลย
เออ เออ ได้
กติกาก็คือจำนวนครั้งน้อยที่สุดอะ
ตินาจะต่อให้ออมเปล่า
ไม่ตอบเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ลูกแรก
เออ
อุ้ย ประมาณไหนอะ
นี่นี่อ่ะอ่ะนี่อ่ะ
อ่ะประมาณนี้
เอ้ยเอ้ย
ฉันส่งไม้แล้วนะ ถ้าฉันลงครั้งนี้ฉันก็จะชนะหรือเปล่า
ไม่เท่ากัน
เออเอาเสมออ่ะ
เอออ่ะ เสมอกันไม่มีใครถูกทำโทษ
เออเย้ จบแล้วทุกคน
จบงี้เลยเหรอ
เออ
<laughs>
<laughs> จบแล้วทุกคนเป็นว่าวันนี้พวกเราเสมอกัน
ใช่
จริงๆออมควรจะชนะแต่ว่าออมเจ็บไหล่นิดหน่อยก็เลยแบบตี performance ออมไม่ค่อยดี
เออ อืม อ่าเขาอ่อนให้เราเพราะเขาเจ็บไหล่
ใช่นะ
แต่โชคดีนะได้ไม้ดีไม้ช่วยไว้เยอะ
เออเอาจริงๆมันเป็นดีมากเลยนะ
ไม้มันเบารอลุ้นคลิปต่อไปออมเขาจะแบบหายปวดไหล่แล้วตีไม้เนี้ยโฮอินวัน
เอาจริงๆชอบกอล์ฟมากเลยนะมันเป็นกีฬาที่มันแข่งกับตัวเองอะเธอ
ใช่
แข่งกับสมาธิของตัวเองแล้วก็วินัยในการฝึกซ้อมของตัวเองอะทุกคนอาจจะได้เห็นคลิป YouTube ของ AomSushar เป็นกอล์ฟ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 ขอบคุณมากเธอวันนี้
ขอบคุณออมนะคะที่ชวนติ๊นามาตีกอล์ฟสนุกสนุกแบบนี้
อืม อืม
วันหลังไปอีก
ได้สนุกมากเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะบ๊ายบา
เย้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบโปรมานี่ก่อนสัมภาษณ์ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้
ย
จริงว่าวงเขาสวยแล้วเขาก็จริงๆเขาอดทนแล้วเขาก็พยายามมากนะเขาไม่มีพื้นฐานกีฬาแต่ว่าเขาก็อดทนอิงเรียกมาทีไรนะก็มา
เอ้ย
เอ้ย
จริงคนอะชอบพูดว่ากอล์ฟอะมันยากแต่ว่าคนเป็นโปรทุกคนนะไม่มีใครพูดว่าง่ายเลยนะ <laughs> ก็คือมันยากแหละแต่ว่ามันก็ทำได้
โปรโมทตัวเองหน่อยไหมคะช่องทางการ TikTok อะไรคะ TikTok
อันนี้โปรอันนี้เป็นโปร
ติ๊กโปอิงค่ะแล้วก็ underscore สุภักชยาใน
อ่า
TikTok ค่ะแล้วก็ใน ไอ จี ด้วย
ลูกศิษย์เอกอ่า
เวลาที่คุณท้อแท้ใจไม่ว่าจะอะไรมาตีกอล์ฟ
เออวงสวย ทอกว่า
แค่ไม่ <laughs> ไม่ใช่แคดดี้เขาชมว่าสวยค่ะนายรู้สึกสวยอ่ะเออ
จริง ชีวิตเราดีชีวิตเราดีขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ สู้เขานะ
บางทีก็เคยร้องไห้นะแล้วโปถามว่าอะไรรู้ป่ะเป็นไรคะบอกอ๋อเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ตอนเรียนตีกอล์ฟเหรอ
ใช่บ๊ายบาย เรียบร้อย